าย นี่ให้ฟังให้ดีนะลูกนะอำนาจศีลเท่านั้นที่จะสามารถ ตั้งจิตอธิษฐานได้อย่างรวดเร็ว ระหว่างการเป็นสตรีเพศเข้าสู่บุรุษเพศ หรือการปรารถนาความสุข อย่างนั้นจะเขาจะเรียกว่า สีเลนะสุคติงยันติได้ยังไงถ้าจะพูดถึงนะลูกนะ นั่นศีลนำความสุขมาให้ ศีลนำโภคทรัพย์มาให้ ไม่ได้บัญญัติถึงตรงว่าทาน ตัวนั้นจะมีความสุขกว่าการรักษาศีลหรือการปฏิบัติคุณศีลตัวเนี้ย แต่ก็หากเข้าด้วยกันระหว่างทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีก็ต้องอยู่ด้วยกันนั่นแหละที่พูดนี่แต่ว่าอำนาจของศีลนั้นจะเป็นอำนาจที่เหนือกว่ามากมายก่ายกองดังที่มีในคำสอนว่า ทานร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่าการรักษาศีลเพียงวันหนึ่ง อืม ถ้าว่าทานร้อยครั้งพันครั้งอะไรทาน นี่ออกสิ่งของออกทานจะมีการสร้างศาลาสร้างโบสถ์สร้างวิหารก็ยังไม่เท่าอานุภาพการรักษาศีล เราต้องเข้าใจด้วยสร้างศาลาร้อยหลังพันหลัง ก็ยังไม่มีอานุภาพเท่ากับการรักษาศีล ยิ่งศีลอุโบสถเพียงวันเดียว อานุภาพประมาณไม่ได้ พูดถึงทรัพย์สมบัติ สิบหกแคว้นของอินเดียในสมัยนั้นเทียบกับอุบทอุโบสถศีลไม่ได้ ดูต้องเข้าใจด้วยนะ มีการบัญญัตินั้นแล้วจะบอกว่าเอ้ยเป็นการบัญญัติผิดแต่งขึ้นมารู้ได้ยังไง เอารู้ได้ยังไงล่ะว่าบัญญัติถูกรู้ได้ด้วยภาคปฏิบัติ ศีลคือการสำรวมกายวาจาและใจแต่การทานนั้นเป็นเจตนาที่จะออกทานแค่นั้น นิสัยไม่เปลี่ยน สติไม่เกิด เพราะการทานนั้นเป็นการทาน เป็นเป็นเป็นแล้วอะไรเป็นการกระทำที่บอกว่าเป็นการทำง่ายที่สุดแต่การรักศีลรักษาศีลล่ะมันต้องสำรวม กายหนึ่งวาจาหนึ่งและใจหนึ่งต้องสัมผัสกันอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ เราต้องเข้าใจสิ่งนี้ ไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถที่จะมีสติ แบบสมบูรณ์บริบูรณ์ได้การมีสติในการรักษาศีลนั่นแหละจึงเป็นการปรารถนาได้ไม่น่าจึงเป็นอย่างนั้น ทานนั้นไม่ได้ปรารถนาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้แต่ก็หากมีส่วนและส่งผลเสมอกันเสมอกันหมายถึงคือจะไปด้วยกัน นั่นส่งผลเสมอกันก็คือพูดถึงว่าไปด้วยกันแต่ไม่เสมอกันด้วยอำนาจ เพราะการสร้างบารมีนี่ถ้าจะพูดถึงนะลูกนะ รักษาศีลเพียงวันหนึ่งเพื่อปรารถนาเป็นผู้ชาย ต้องสร้างศาลาพันหลังออกทานจึงจะปรารถนาเป็นผู้ชายได้ พูดอย่างนี้แหละนี่คืออุปมาใหม่นะ อืมอุปมาอุปไมยให้ฟัง มันจะเป็นอย่างนั้น อย่างนั้นการรักษาศีลเพียงวันหนึ่งเท่านั้นก็จะสามารถทำให้พวกเรามีความสุข สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันตินั่นอำนาจศีลถึงพระนิพพานได้ หลุดพ้นได้อย่างรวดเร็ว เพราะมีศีลแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับพร้อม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 หมดเลย เหมือนกับพระนี่เนี่ยแล้วโกนหัวนุ่งห่มผ้าผ้าเหลืองถ้าไม่มีศีลล่ะ ลูกก็เห็นอยู่นี่เลอะเลอะเทอะเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่ง มันเหมือนพระเหมือนจำหน้าไหมล่ะ มันก็ไม่เหมือนแต่ถ้าพระมีศีลที่สมบูรณ์บริบูรณ์สง่างามเห็นไหมล่ะการไปการมาการพูดการจาการจะกบการฉันโอ้สง่างามไปหมดนะ นี่เรียกว่าศีล สีเลนะสุขตินยันติ เห็นไหมล่ะศีลนำความสุขมาให้สีเลนะโภคสัมปทาความสง่างามของสมณเพศ สว่างไสวครอบสามแดนโลกธาตุ หอมนี่หอมด้วยการกระทำของคุณศีลคุณธรรม เทวดาในหมู่โลกธาตุเห็นกฎจักรวาลหอมคุณศีลคุณธรรมมากราบมาไหว้ ขวัญขวายเรื่องราวสักการะมาให้ ตามสติกำลังปัญญาของเขาและตามบุญบารมีของครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนั้น เป็นอย่างนั้น นี่เรียกว่าสีเลนะโภคสัมปทา ยิ่งผู้ปรารถนาแห่งมรรคแห่งผล สามารถที่จะถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วในสีเลนะนิพพุติงยันติ เราต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจเรื่องหลักธรรมคำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยนะอย่างนั้นพวกเราก็จะ เป็นลักษณะที่บอกว่าทานอย่างเดียว เอาทานนี่แหละเป็นใหญ่ขอสาธุมีเงินมีทองก็ออกทานเพื่อกำจัดความตระหนี่ถี่เหนียว แต่ถ้าไม่มีเงินไม่มีทองล่ะ นี่เอาอะไรล่ะเป็นการออกทาน ทานได้หลายอย่างนี่ใช่ไหมล่ะ ไอ้ทำบุญทำกุศลได้หลายอย่างนี่ ทานหลายอย่างเอาอะไรออกทานทานที่พระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญกว่าอามิสทานก็คืออภัยทาน ใครจะทานความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะได้เอามาลองพิจารณาดูสิ บกเข้ามาตรงนั้นถ้าพูดถึงอำนาจทานที่มีอานิสงส์มากจนประมาณไม่ได้ก็คืออภัยทาน นี่คือเหตุผล ใครจะทานได้ไหมล่ะเอ้า โกรธคนนี้ทานได้ไหมล่ะ ไม่ยอมโกรธได้ไหม รักคนนี้ไม่ยอมรักได้ไหมทานหมดทั้งความรักและความชัง ให้จิตมันเป็นปกติให้ใจมันเป็นปกติ ไม่ต้องมายุ่งเหยิงวุ่นวายทำใจสะอาดสะอ้านเป็นปกติเหมือนใจเป็นหนึ่ง ทำได้ไหมล่ะอภัยทานเป็นทานที่เลิศที่ประเสริฐที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องสรรเสริญเพราะทานนี้ไม่เป็นอามิตรไม่มีอามิตรเพราะเอาใจเป็นตัวทาน เอามโนทวารตัวนั้น เอาตาใจเอาหูใจ เอาใจตัวนั้น เป็นตัวกระทำจึงจะเกิดอภัยทานเกิดขึ้น ลูกทำได้ไหมล่ะ ถ้าทำได้ก็แสดงว่าเลิศประเสริฐพ่อพูดถึงการสร้างบารมี